รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะในทุกๆเช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะเรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้นนะคะเรายังคงเดินทางไปตามวัดต่างๆและทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆวัดที่อยากจะให้รายการของเรานั้นได้ประชาสัมพันธ์เรื่องราวและกิจกรรมดีๆที่ทางวัดนั้นได้กระทำนะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ชมองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นมัสการขอพรหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐม ขอพรหลวงพ่อพระศิลาขาวพันปี พระพุทธรูปสมัยทวารวดี พร้อมติดตามข่าวสารงานเทศกาลนมัสการ องค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง ตลอดจนเรื่องราวที่น่าสนใจ จากพระศรีวิสุทธิวงศ์ สุวิทย์ ปวิชชัญญู Prajerd Yoosong 9 ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ได้รับชมรายการทางสถานีโทรทัศน์ รายการส่องธรรมอยู่ในขณะนี้ทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสได้มาพบกับบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายชีวิตคนเราที่เกิดมา มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกัน นั่นก็คือประสงค์ความสุขความสบายใจ คนเราเมื่อระลึกนึกถึงสิ่งใดบ่อยๆจิตใจของเราก็จะมีคุณลักษณะอย่างนั้นซึมซับ เด็กผู้เล่นแป้งมือก็จะขาว เด็กผู้เล่นถ่านมือก็จะดำ คนที่มีจิตใจน้อมรำลึกนึกถึงแต่ความเมตตาของพระพุทธองค์ ความอดทน ความเป็นผู้นิ่ง ระลึกนึกถึงพระธรรม ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกัน คุณแห่งพระสงฆ์ผู้ที่มีความบริสุทธิ์ผู้เอื้อเฟื้อต่อประชาชน จะทำให้จิตใจของเรานั้นน้อมเอนไปในคุณธรรมความดีที่พระพุทธองค์และเหล่าพระสงฆ์ ท่านได้ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาแนะนำบอกกล่าว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย โบราณท่านจึงได้มีประเพณีในการกราบไหว้นมัสการ พระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุที่สถิตณองค์พระปฐมเจดีย์ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ต่อมาอนุชนคนรุ่นหลังก็ได้จัดเป็นงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เป็นรูปเป็นแบบขึ้น โดยนับเอาตั้งแต่วันขึ้น 12 ค่ำ ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12 ปีนี้ตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 9 วัน 9 คืน คณะกรรมการกับทางวัด โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้เป็นประธาน จัดงานที่สำคัญนี้ขึ้นเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชา พระบรมสารีริกธาตุและสิ่งที่พวกเราควรเคารพนบนอบกราบไหว้บูชาพระพุทธปฏิมาตามพระวิหารต่างๆได้มาจับจ่ายใช้สอยเที่ยวชมดูการละเล่นในงาน จิตใจของเราก็จะมีความเบิกบานโดยมีพื้นฐานที่ถูกเพาะบ่มด้วยคุณแห่งพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง สาธุขอญาติโยมทุกท่านผู้ที่มีคุณแห่งพระรัตนตรัยชุ่มฉ่ำอยู่ในดวงจิต หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ได้โปรดประทานพร เอื้ออำนวยแต่ประโยชน์สิ่งที่ดีงามให้ก่อเกิด ครอบครัวมีแต่ความอบอุ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานสดใส สม มีความสุขสมปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง บูชาองค์พระปฐมเจดีย์บูชาพระบรมสารีริกธาตุสามแผ่นดิน ปิดทองและขอพรหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐมขอพรหลวงพ่อพระศิลาขาวพันปี พระพุทธรูปสมัยทวารวดี ฝั่งเทศมหาชาติ 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเริ่มงานวันที่ 24 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 รวมงาน 9 วัน 9 คืน ภายในงานชมการออกร้าน แสดงสินค้า เลือกชมเลือกซื้อมากมาย อย่าลืม 24 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ลอยกระทงปีนี้ เที่ยวงานประจำปี งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
อย่าลืมนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะด้วยเทคโนโลยีด้วยระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้เรานั้นสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้มากขึ้นและที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมนั้นก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเรานั้นย้อนหลังผ่านช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยล่ะค่ะวันนี้รายการส่องธรรมนั้นเวลาหมดลงแล้วค่ะรัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ